มีคะน้าหมูกรอบค่ะ
ไป
นี่นะครับภูมิกับ <laughs> อุ้ยดูน้องน้องเก๊กใส่ด้วยนะ เอ้ยน่ารัก
รู้งานรู้กล้อง
บรรยากาศ
เฮ้ยมันเหมือนภาคเก่าๆเลย เป็นสะพานไม้ที่
ชี้พื้นแบบต้องระวังนิดนึง <laughs> นี่มีหลุมใหญ่อยู่นะ
อืม
อาจจะเข้าไปไม่ได้
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
อาจจะอยู่แค่ตามตรง
ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่
พนอขับเรือ
ชายพนอขับเรือหางยาว <laughs> อืม
คือสามารถพิคือวันนี้ผมจะแยกเป็นหลายชิ้น
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะไป หาแขกสัมภาษณ์ คนพิเศษ นะครับ นี่คือบรรยากาศกองถ่ายในบ้านพนอนะครับทุกคน
อืม
น่ากลัวมาก
อืม
ตอนแบบมีการท่องคาถาอะไรพวกเนี้ยเคยมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆไหมถ้าเกิด
มีอย่าง ตัวเฌอปรางเขาสัมผัสได้ว่ามีอะไรอย่างนั้นน่ะตอนดีๆก็ท่องคาถามีตอนท่อง
อุ้ย
อืม
คาถาปล่อยคุณใส่อะมันจะสัมผัสว่ามีอ่ะ
อืม
นี่ ถ้าใครเคยดูพนอภาค2เนี่ย พนอตอนเด็ก
ลองของใช่ไหม
ไม่ใช่พันลองของภาค2เนี่ย
อืม
พนอ จะเป็นอย่างนี้แหละจะมีผมหยิกๆแล้วแบบผิวคล้ำๆแล้วจะโดนเพื่อนบูลลี่เรื่องแบบรูปลักษณ์หน้าตาอย่างเงี้ยเธอก็เลยต้อง
ใช่ ใช่
ทำของใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้
อืม
คนเนี่ยมาหลงรัก
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูการเปลี่ยนแปลงระหว่างพนอคนนี้ไปสู่พนออีกโฉมหนึ่งที่
อืม
รูปงามละกัน
ใช่ที่ได้ดูวันเนี้ยแหละ ครับ
ครับ
ได้ไหมได้ไหม สองหนุ่มได้ยัง จูมิ จูมิเปิดตาขวาให้พี่นิดนึงลูกมีเส้นผมที่หน้าผากน้องนะเอาออกให้หน่อย แบมแบมพี่ขอน้ำร้อนร้อนอุ่นๆให้พี่ตั้มหน่อยเด้อเร็วเสียงจะไม่อยู่ถึงเช้าเด้อ
เป็นหน้า อะไรวะพระพุทธรูปไม่ใช่ เทพสามตาหน้าเทพสามตาแล้วก็นั่งแบบ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาเพจมาค่ะพี่น้ำตาลเดี๋ยวจะมีขอสัมภาษณ์
ไม่ให้สัมภาษณ์
ตลก
มานี่กูส่งมึงไปเรียนมึงสร้างแต่ปัญหาให้กู มึงอยู่ในนี้ อย่าไปเจอใครอีก ถ้าไม่อยากเห็นใครตาย ตัวสวย
เหมือนแม่นวลเนี่ยเขารู้เรื่องราวทั้งหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น มันมีทั้งความสงสาร มีทั้งความกลัวอยู่ในนั้นด้วย มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันยากต่อการที่เราจะแบบ control ตรงนี้ได้
ซูมดูแขน
อากาศเริ่มหนาว ระวังโดน มันหนาวมาก
ถ่ายรอบแขนถ่ายรอบขา
ขาด้วย
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
มันนั่งแล้วแอร์ลงอ่ะ ก็เลยแบบ แบบอย่าง
พี่ติ๊ก เฮ้ยทำไมเสื้อเลอะเลือดอ่ะ
อะไรอ่ะก็เลือดอันนั้นไง
อ๋อโอเคขอโทษ
หายไปแล้ว
เลือดแล้วขอโทษขอโทษนะ
หายไปแล้ว
โอ้โห
ทักตอนนี้
คนเมาอะไรอย่างนี้ ทำไมทุกคนมาเล่นอย่างนี้กับหนู
อ่ะหมายคือหนูต้องลอกมันออกใช่ไหม
ออกเก่งเก่งอยู่บนสไลด์ป่ะ งั้นเดี๋ยว พอเขาเริ่มดึงแก้มขวาก็สไลด์เข้าไปนะครับ
จิ๊บ เอ้ย จิ๊บกับป้องไง จิ๊บกับป้องเป็นเพื่อนกัน
1 2
ใครอะ
3
ข้าม ก็ตัวละครเปียกเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญในการแบบว่าดำเนินเรื่องเลยเนาะ เพราะว่าเป็น เหมือน คล้ายๆจะเป็นพระเอกแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องไปรอติดตามกันดูนะครับ ฝากภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยนะครับ ผมก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมเลย ก็ทุกๆคนทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยทุ่มเทมากๆเลยยังไงฝากภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ลูกว่าพิจิกาค่ะ
รับบทเป็นใครครับผม
รับบทเป็นมะสุรีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัวละครที่เป็นป้า ของพนอ ค่ะ
มีความสำคัญมากน้อยยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับผม
จริงๆมะสุรีเนี่ย ว่ามันเข้ามาทำให้เห็นมิติของชีวิตแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของพนอมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับครอบครัวของพนอคือแม่ของพนอแม่คือนวลนวลเป็นน้องสาวของมัสุรีค่ะ คราวนี้ การค้นพบความจริงบางอย่างเนี่ยมันเกิดจากมัสุรีนี่แหละต้องเป็นคนเฉลยหรือว่าต้องเป็นคน เปิดช่องทางให้พนอได้รู้ความจริงค่ะ
ว่าเขาเจอ
นี่หนูโทรไปหาเพื่อนเลยนะ
โดนทุกคนโดนทุกคนขอรับ
นี่โทรไปหาเพื่อนเลยแกมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่าเขาบอกเขาไม่ได้ท่องคนเดียว
ผมจะเห็นได้แปลกๆนะ
ไม่
คำสุดท้ายไงที่ว่าเล่าให้
ว่าไม่เห็นแต่ว่าเจอแบบว่าอ่านไปจนจบประโยคสุดท้ายแล้วเขาเขียนบอกว่าห้ามท่องคนเดียวต้องท่องที่ที่มีผู้อื่นอยู่ด้วย แล้วเราอยู่คนเดียวไงตอนนั้นนะแล้วปกติเวลาคนเราท่องบทอ่ะเราจะชอบอยู่คนเดียวเพราะว่าเราจะทำการบ้านบท เราก็คิดในใจแบบ ท่องคนเดียวไม่ได้หรอ ก็ลองท่องคือไงรอบเสียงมาจากข้างบนอ่ะเป็นเสียงอะไรตกไม่รู้อ่ะ เราก็เลยแบบ
ตอนนั้นยังไม่ได้ยกขันครูใช่ไหม ยัง
ไม่อ่านบทขันครูไหม
ที่ทำค่าตัวให้
ยัง
ใช่ป่ะมันก็โดน
ยังเนาะ
แล้วโดนจับ
อันนี้คือมันโครมแบบเราก็ แต่เราอยู่คอนโดไงเราก็จะคิดได้ไงว่าอ๋อคงคำของตกแหละ แต่ก็อย่าเลยปิด พนอ จำเอาไว้นะของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย